พวกเขาบอกว่าทะเลที่ระยองสงบเสมอในเดือนพฤศจิกายน แต่คืนนั้นคลื่นกลับแรงผิดปกติจนท่าเรือสั่นสะเทือน เสียงลมหวีดหวิวลอดผ่านเสาเรือเหมือนเสียงคนคร่ำครวญ น้ำเค็มกระเด็นกระทบผิวหน้าเหมือนเตือนให้ใครบางคนไม่ควรออกเรือ ก้องภพยืนอยู่บนดาดฟ้าเรือใบสีขาวชื่อลิซ่าเบล ชื่อเรือนั้นตั้งตามชื่อลูกสาววัย15ของเขา ลิซ่ายืนข้างพ่อมือจับเชือกแน่นจนข้อนิ้วซีด พร้อมไหมลูกเขาถามเสียงอบอุ่นแต่แฝงความกังวล พร้อมครับพ่อลิซ่าตอบพร้อมรอยยิ้มสดใส ศศิภรรยาของก้องภพยืนมองจากท่าเรือ เธอโบกมือช้าๆใบหน้าเปื้อนยิ้มแต่ดวงตาแฝงความเศร้า เธอไม่รู้ว่าทำไมถึงรู้สึกหนาวเย็นในอากาศร้อน หัวใจเต้นแรงราวกับจะเตือนอะไรบางอย่าง เรือแล่นออกจากฝั่งท่ามกลางแสงอาทิตย์อ่อน คลื่นซัดเบาๆเหมือนเสียงกระซิบของทะเล เสียงหัวเราะของพ่อกับลูกดังลอดออกมาจากระยะไกล มันคือภาพสุดท้ายที่ศศิเห็นจากชายฝั่งในวันนั้น3 วันต่อมา เรือลิซ่าเบลถูกพบลอยอยู่กลางอ่าวไม่ไกลจากเกาะมันนอก บนเรือไม่มีใคร ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีแม้แต่รอยเลือดหรือเสื้อผ้าขาด ทุกอย่างเรียบร้อยอย่างผิดธรรมชาติ ตำรวจสรุปว่าอาจเป็นอุบัติเหตุ พ่อกับลูกอาจตกทะเลแล้วจมหายไป แต่ศศิไม่เชื่อ เธอรู้จักสามีดีเขาเป็นนักเดินเรือมากประสบการณ์ ไม่มีทางพลาดง่ายๆแบบนั้น เธอพยายามตามหาเอง ติดต่อหน่วยกู้ภัย นักประดาน้ำนักข่าวท้องถิ่น ทุกคนให้คำตอบเหมือนกัน ไม่มีใครพบศพ เวลาผ่านไป 12 ปี บ้านไม้สองชั้นริมทะเลกลายเป็นที่เงียบงัน ศศิอยู่คนเดียวกับเสียงคลื่น และกลิ่นเกลือที่ติดผนัง ในห้องทำงานของก้องภพยังเหมือนเดิมทุกอย่าง นาฬิกาแขวนยังหยุดอยู่ที่เวลา 18:47 นาฬิกา เวลาที่เขาโทรครั้งสุดท้ายก่อนสัญญาณขาดหาย คืนนั้นเธอได้ยินเสียงโทรศัพท์เก่าในห้องนั้นดังขึ้น เสียงเรียกเข้าจากเบอร์ที่เธอจำได้ขึ้นใจ ก้องภพ เธอมือสั่นขนลุกทั่วตัว เสียงคลื่นด้านนอกเงียบลงอย่างประหลาด เมื่อเธอรับสายไม่มีเสียงใดตอบกลับ มีเพียงเสียงหายใจเบาๆเหมือนคนอยู่ใกล้หู ใครเธอกระซิบ เสียงคลื่นดังขึ้นอีกครั้งราวกับตอบกลับ จากนั้นเสียงเด็กสาวดังลอดออกมาช้าๆ แม่อย่าเชื่อเขา สัญญาณตัดทันที ศศิทรุดนั่งลงน้ำตาไหลพราก เธอกดดูประวัติสายอีกครั้ง เบอร์นั้นถูกยกเลิกไปตั้งแต่ 12 ปีก่อน วันต่อมาเธอไปที่สถานีตำรวจอีกครั้ง เจ้าหน้าที่รุ่นใหม่มองแฟ้มเก่าๆด้วยสีหน้าสงสัย คดีนี้ปิดไปนานแล้วครับ แต่มีบางอย่างผิดปกติศศิพูดเสียงสั่น เธอเล่าทุกอย่างตั้งแต่โทรศัพท์เมื่อคืน จนถึงคำพูดของเด็กสาวในสาย ตำรวจจดบันทึกช้าๆก่อนถาม คุณแน่ใจว่าเสียงนั้นเป็นเสียงลูกสาวคุณหรือครับ ศศิพยักหน้า ฉันจำได้เสียงนั้นฉันไม่มีวันลืม เย็นวันนั้นเธอกลับไปที่บ้าน ลมทะเลพัดแรงจนประตูหน้าบ้านเปิดเอง ภาพถ่ายของก้องภพกับลิซ่าที่แขวนอยู่เอียงไปข้างหนึ่ง ในกรอบมีรอยแตกร้าวเหมือนถูกกระแทกจากด้านใน เธอเดินเข้าไปใกล้ แสงจากหลอดไฟสะท้อนใบหน้าก้องภพในรูป และในเงาสะท้อนของกระจกเธอเห็นเงาอีกคนยืนข้างหลัง เธอหันกลับทันที ไม่มีใครอยู่ เพียงกลิ่นน้ำเค็มแรงผิดปกติลอยอบอวลทั่วห้อง และเสียงไม้ใต้พื้นลั่นเอียดราวกับมีคนเดินอยู่ข้างล่าง คืนนั้นเธอไม่ได้นอน เธอนั่งฟังเสียงคลื่นจากหน้าต่างจนถึงรุ่งสาง เสียงคลื่นเหมือนแผ่วเบากว่าทุกคืน ราวกับมันกำลังรอฟังเธอเช่นกัน ตอนเช้าเธอเปิดตู้ไม้ในห้องทำงานของก้องภพ ข้างในมีสมุดบันทึกเล่มเก่า กระดาษเปียกชื้นบางหน้าเลอะด้วยคราบน้ำเค็ม บนหน้าสุดท้ายมีเพียงประโยคเดียว ถ้าเกิดอะไรขึ้นอย่าตาหาเรา สศิอ่านซ้ำหลายครั้งหัวใจเต้นแรง ทำไมเขาถึงเขียนแบบนั้น แล้วเราหมายถึงใคร เขากับลูกหรือมีใครอีกคนบนเรือคืนนั้น เธอพลิกหน้าถัดไป กระดาษแผ่นนั้นถูกฉีกหายไปทั้งหน้า มีรอยหมึกซึมเป็นรูปรอยมือ เหมือนมีคนพยายามลบข้อความบางอย่าง คืนนั้นฝนตกหนัก ฟ้าผ่าลงตรงกลางทะเลเสียงดังจนกระจกสั่น สศิเดินไปปิดหน้าต่างแต่สายตาเหลือบเห็นแสงสีฟ้ากระพริบอยู่ไกลๆกลางอ่าว เหมือนแสงไฟจากเรือใบลำหนึ่ง หัวใจเธอเต้นแรงเธอจำรูปร่างเรือนั้นได้ดี ลิซ่าเบล เธอคว้าไฟฉายวิ่งลงไปที่ชายหาด เท้าเหยียบทรายเย็นจัดจนชา แสงไฟยังคงกระพริบอยู่ไกลๆเหมือนเรียกให้เข้าใกล้ แต่พอเธอก้าวลงน้ำเสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงชายคนหนึ่งพูดเบาๆ อย่าไปสสิ เธอหยุดนิ่ง เสียงนั้นคือเสียงของก้องภพ เธอหันกลับมาช้าๆ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีเพียงรองเท้าเปียกน้ำวางอยู่บนทราย และรอยเท้าคู่หนึ่งที่จมหายลงไปในทะเลตรงหน้า สสิยืนนิ่งน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอรู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ และความจริงที่ถูกกลืนไปกับคลื่นนั้นกำลังจะย้อนกลับมาอีกครั้งในไม่ช้า รุ่งเช้าวันถัดมาสสิตื่นขึ้นมา พร้อมเสียงคลื่นที่แรงกว่าปกติ กลิ่นน้ำทะเลเข้มข้นจนแสบจมูก บ้านทั้งหลังเหมือนมีไอชื้นจับอยู่ทั่ว เธอเดินผ่านห้องทำงานของก้องภพอย่างช้าๆ บนโต๊ะยังคงมีสมุดบันทึกเล่มเดิม แต่บางสิ่งเปลี่ยนไป หน้ากระดาษที่เคยฉีกขาดถูกวางกลับมา กระดาษแผ่นนั้นชุ่มน้ำแต่เขียนลายมือชัดเจน เรือไม่เคยจมหายอย่าบอกใคร สสิใจเต้นแรง มือเธอสั่นจนกระดาษแทบหล่น เธอรีบเปิดหน้าต่อไป ทุกหน้ามีรอยขีดเขียนใหม่เหมือนเพิ่งถูกเติมเมื่อคืน ตัวอักษรเบี้ยวมืดมนและดูเหมือนเขียนด้วยรีบเร่ง มีคนตามมา ลูกไม่เหมือนเดิม ใครบางคนอยู่บนเรือกับเรา เธอปิดสมุดทันที ลมหายใจทีรัวเหมือนเพิ่งวิ่งหนีบางสิ่ง เสียงคลื่นกระแทกหน้าต่างดังขึ้นอีกครั้ง แต่ในจังหวะนั้นเธอได้ยินเสียงเคาะจากใต้พื้นบ้าน หนึ่งครั้ง สองครั้ง แล้วเงียบไป เธอค่อยๆก้มลงมอง พื้นไม้ตรงหน้ามีรอยแตกเป็นทางยาว ราวกับเคยถูกงัดจากด้านใน เธอเอื้อมมือแต่รู้สึกถึงความเย็นและความชื้นที่แทรกผ่านขึ้นมา โทรศัพท์บ้านดังขึ้นกระทันหัน เธอสะดุ้งแล้วรีบรับสาย เสียงชายแปลกหน้าพูดเบาๆ คุณสสิใช่ไหมครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่จากกรมเจ้าท่า เราพบซากเรือบางส่วนในอ่าวเมื่อเช้านี้ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหยุด ลิซ่าเบลใช่ไหมคะ ปลายสายเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบ เรายังไม่แน่ใจแต่มีชื่อเรือเขียนอยู่บางส่วน และมีรอยเลือดที่ยังไม่เก่ามาก สสิขับรถไปท่าเรือระยองทันที ถนนเปียกแฉะจากฝนเมื่อคืน หมอกหนาปกคลุมจนแทบมองไม่เห็นทาง เมื่อถึงท่าเรือ เจ้าหน้าที่หลายคนยืนล้อมเศษซากไม้สีขาวหม่น บนเศษไม้นั้นมีตัวอักษรลีเซอร์ลอกออกบางส่วน เธอยกมือแต่อย่างระวัง กลิ่นคาวเหล็กและน้ำเค็มปนกันจนแทบคลื่นไส้ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งเดินมาหา เราพบชิ้นส่วนนี้ลอยอยู่ใกล้เกาะมันนะครับ ไม่มีศพแต่มีผมกับเศษผ้าเปื้อนเลือด สสิถามเสียงเบา คุณแน่ใจว่าเลือดไม่เก่ามากหรือคะ ชายคนนั้นพยักหน้า เราจะส่งไปตรวจ DNA ให้ครับ สสินิ่งอยู่นาน ในใจมีทั้งความหวังและความกลัวปนกัน แต่ก่อนกลับเธอเห็นบางสิ่งที่ไม่มีใครสังเกต ที่ขอบไม้ใต้แผ่นกระดานมีรอยสลักตัวเลขเล็กๆ 14N101E มันคือพิกัดบางอย่าง คืนนั้นเธอนั่งค้นในคอมพิวเตอร์จนตี 2พิกัดนั้นชี้ไปยังเกาะเล็กๆ ที่ไม่มีชื่ออยู่ในแผนที่เก่า จุดนั้นอยู่ห่างจากที่เรือจมหายไปไม่ถึง10 ไมล์ เธอจ้องหน้าจออยู่นาน แล้วตัดสินใจจะไปที่นั่นในวันรุ่งขึ้น รุ่งเช้าเธอจ้างเรือประมงเล็กออกทะเล คนเรือชื่อพี่สมานมองเธอด้วยสายตากังวล ก่อนนั้นไม่มีใครไปครับเขาว่าผีดุ สสิหัวเราะเบาๆทั้งที่ในใจสั่น ฉันแค่จะไปดูเฉยๆไม่นานหรอกค่ะ เรือแล่นออกจากฝั่ง ลมแรงจนผมเธอปลิวสะบัด ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกอีกครั้ง กลิ่นน้ำเค็มแรงจนขมปาก คลื่นกระแทกหัวเรือดังปังๆเหมือนเสียงเตือน พอถึงใกล้เกาะ สสิรู้สึกเย็นวาบไปทั่วร่าง มีหมอกปกคลุมรอบเกาะจนมองแทบไม่เห็นชายฝั่ง ผมไม่กล้าเข้าไปใกล้ครับ พี่สมานพูดเสียงสั่น เดี๋ยวผมจะจอดแค่ตรงนี้ ถ้าจะขึ้นต้องไปเอง ศศิพยักหน้าแล้วกระโดดลงเรือเล็ก น้ำเย็นจัดจนขาแทบชา เธอพายเข้าไปจนถึงหาดเล็กๆที่เต็มไปด้วยเศษไม้และเชือกขาด พื้นทรายมีกลิ่นเหม็นอับเหมือนเลือดแห้ง เธอเดินไปช้าๆเสียงฝีเท้าแทรกกับเสียงคลื่นเบาๆ ใกล้แนวต้นโกงกางเธอเห็นอะไรบางอย่าง เศษผ้าสีขาวที่เปื้อนแดงถูกแขวนอยู่บนกิ่งไม้ ผ้านั้นเป็นส่วนหนึ่งของเสื้อเชิ้ตลูกสาวเธอ กระดุมรูปหัวใจยังอยู่ครบ เธอค่อยๆยกมันขึ้นมาแนบอกน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เสียงบางอย่างดังขึ้นด้านหลัง เหมือนเสียงรองเท้าเหยียบกรวด เธอหันกลับทันที ไม่มีใครอยู่ แต่มีรอยเท้าเล็กๆจางๆมุ่งเข้าสู่ป่าด้านใน เธอตามรอยนั้นไปอย่างระมัดระวัง ใบไม้เปียกน้ำค้างลื่นจนเกือบล้มหลายครั้ง ในที่สุดรอยเท้าก็หยุดที่หน้ากระท่อมไม้เก่าหลังหนึ่ง ประตูแง้มเล็กน้อยลมพัดให้มันส่งเสียงเอียดเบาๆ เธอผลักเข้าไปช้าๆ กลิ่นเน่าแรงจนแทบหายใจไม่ออก ข้างในเต็มไปด้วยของใช้เก่า เตียงผูกเครื่องมือช่างสนิมเขรอะ บนผนังมีรูปถ่ายติดอยู่หลายใบ รูปพ่อกับลูกบนเรือลิซ่าเบล แต่ในบางรูปกลับมีคนที่เธอไม่รู้จักยืนอยู่ข้างหลัง ชายผิวคล้ำใส่หมวกเดินเรือยิ้มจางๆ เขามองตรงกล้องเหมือนรู้ว่าศศิกำลังมองอยู่ตอนนี้ เธอถอยหลังช้าๆ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก ข้างหลังมีเสียงไม้ลั่น มีเงาดำเคลื่อนไหวผ่านหน้าต่างด้านข้าง เธอวิ่งออกจากกระท่อมทันที แต่จู่ๆมีมือเย็นจัดคว้าข้อมือเธอจากด้านหลัง ศศิร้องลั่น แต่เมื่อหันกลับไปมือที่จับเธอคือหญิงแก่ผมขาวยุ่งเหยิง ดวงตาขุ่นมัวเหมือนคนไม่ได้เห็นแสงมานาน อย่ากลับไปที่นั่นหญิงคนนั้นพูดเสียงแหบ เขายังอยู่ที่ทะเลและเขาไม่ใช่คนเดิมแล้ว ศศิพยายามถามว่าเขาคือใคร แต่หญิงคนนั้นส่ายหัว ลูกสาวเธอพยายามเตือนแล้วเธอไม่ฟัง พูดจบหญิงคนนั้นก็เดินหายเข้าไปในป่า เสียงฝีเท้าค่อยๆเบาลงจนเหลือเพียงเสียงคลื่น ศศิยืนตัวแข็ง เธอหันกลับมามองกระท่อมอีกครั้ง แสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านช่องไม้เผยให้เห็นบางสิ่งใต้พื้น เหมือนกล่องโลหะเก่าๆถูกฝังไว้ครึ่งหนึ่ง เธอขุดมันขึ้นมา ในนั้นมีเทปวิดีโอเก่ากับจดหมายสั้นๆ จดหมายเขียนด้วยลายมือของก้องภพ ถ้าใครพบสิ่งนี้แปลว่าเขากลับมาแล้วอย่าไว้ใจน้ำทะเล ลมพัดแรงขึ้นอีกครั้งจนทรายปลิวเข้าตา เสียงคลื่นกระแทกฝั่งดังสนั่น เธอกอดกล่องแน่น รู้ดีว่าความจริงทั้งหมดอาจอยู่ในเทปนั้น แต่บางอย่างในอากาศทำให้เธอรู้ ว่ามีคนหรือบางสิ่งกำลังมองอยู่จากกลางทะเล และมันอาจไม่อยากให้เธอกลับไปเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีกเลย เสียงคลื่นยังคงดังต่อเนื่องในคืนนั้นเหมือนเสียงลมหายใจของใครบางคน ศศิกลับมาที่บ้านพร้อมกล่องเหล็กในมือแน่น ฝนเริ่มตกอีกครั้งน้ำหยดกระทบหลังคาเป็นจังหวะสม่ำเสมอ เธอรู้ว่าภายในกล่องนั้นคือคำตอบทั้งหมด แต่เธอกลัวว่าคำตอบนั้นจะทำลายทุกอย่างที่เหลืออยู่ เธอวางกล่องลงบนโต๊ะในห้องทำงานของก้องภพ แสงไฟสลัวสะท้อนบนฝาโลหะที่ขึ้นสนิม กล่องเย็นจัดเหมือนเพิ่งถูกแช่ในทะเล มือเธอสั่นเมื่อหมุนกุญแจที่ติดอยู่ด้านข้าง เสียงคลิกเบาๆดังขึ้นก่อนฝาเปิดออกช้าๆ ข้างในมีกล่องเทปวิดีโอสีดำหนึ่งม้วน พร้อมจดหมายพับครึ่งอีกแผ่นหนึ่ง เธอค่อยๆดึงจดหมายออกมา กลิ่นเค็มคาวของน้ำทะเลยังติดอยู่บนกระดาษ ลายมือที่คุ้นตาคือของก้องภพแน่นอน ศศิถ้าเธออ่านจดหมายนี้แปลว่าเราคงไม่รอด อย่าไว้ใจใครจากฝั่งอย่าไว้ใจแม้แต่ลูกเรา เธอหยุดอ่านตรงนั้น ประโยคสุดท้ายทำให้มือเย็นเฉียบ หัวใจเต้นแรงราวกับจะฉีกอกออกมา เธอเสียบเทปเข้ากับเครื่องเล่นเก่าในบ้าน ภาพพร่ามัวก่อนจะชัดขึ้นช้าๆ บนจอคือก้องภพกับลิซ่าอยู่บนเรือลิซ่าเบล แดดยามเย็นส่องกระทบคลื่นอย่างสวยงาม แต่สีหน้าของทั้งคู่ไม่ได้มีความสุข ก้องภพมองกล้องอย่างระแวดระวัง ส่วนลิซ่าดูซีดเผือดเหมือนคนไม่สบาย ใครอยู่ในนั้นเสียงก้องภพพูดกับคนถือกล้อง ภาพสั่นเล็กน้อยก่อนจะมีเสียงชายอีกคนตอบ ก็ผมเองครับพี่ เสียงนั้นแหบต่ำและฟังดูเย็นชา ศศิจำได้ทันที เสียงนั้นคือเสียงชายจากกรมเจ้าท่าที่โทรหาเธอ บนหน้าจอภาพตัดสลับอย่างรวดเร็ว ก้องภพพยายามอธิบายบางอย่างกับลูกสาว แต่เสียงคลื่นกลบเกือบหมด ลิซ่าร้องไห้พลางพูดซ้ำคำเดียว เขาไม่ใช่คน กล้องสั่นแรงภาพกลับหัวกลับหาง มีเสียงของก้องภพตะโกน อย่าเข้าใกล้เขาลิซ่า จากนั้นเสียงกระแทกดังสนั่น ภาพกลายเป็นสีดำ ศศิหยุดเทปทันที เธอนั่งนิ่งมือเย็นเฉียบรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ทุกอย่างที่เธอเชื่อมาตลอด 12 ปีเริ่มแตกออกทีละชิ้น ไฟในบ้านดับลงกระทันหัน เสียงคลื่นดังขึ้นชัดเจนจนเหมือนทะเลอยู่ข้างในห้อง หน้าต่างเปิดเองลมแรงจนกระดาษปลิวกระจาย เธอได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆอยู่ตรงบันได ศศิหยิบไฟฉายส่องขึ้นไป แสงสั่นสะท้อนผนังแต่ไม่เห็นใคร มีเพียงรอยน้ำหยดเป็นทางยาวจากชั้นบนลงมา กลิ่นคาวเหมือนเลือดลอยปะปนในอากาศ เธอเดินขึ้นบันไดอย่างระวัง เสียงไม้ลั่นใต้เท้าดังเอียดทุกก้าว จนถึงชั้นสองเธอเห็นประตูห้องของลิซ่าเปิดแง้มอยู่ ภายในมีแสงสลัวจากหลอดไฟที่กระพริบไม่หยุด เธอผลักประตูเข้าไป เตียงยังคงมีตุ๊กตาหมีตัวเก่าที่ลูกชอบกอด แต่บนหมอนมีคราบน้ำเปียกใหม่ๆ เหมือนมีใครเพิ่งร้องไห้ทิ้งไว้ เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากมุมห้อง แม่อย่าเปิดเทปต่อไป ศศิหันขวับไปยังตู้เสื้อผ้า ประตูมันขยับเบาๆเหมือนมีลมหายใจอยู่ข้างใน เธอเดินเข้าไปช้าๆมือสั่นระริก เมื่อเปิดประตูออกมีเพียงชุดลูกสาวแขวนเรียงไว้ แต่ตรงพื้นกลับมีเทปอีกม้วนหนึ่งวางอยู่ มีตัวอักษรเขียนด้วยเลือดจางๆว่าม้วนสอง เธอคว้ามันลงมาพร้อมไฟฉายแล้วรีบลงไปข้างล่าง เธอสั่นจนเครื่องเล่นแทบหล่นจากมือ ภาพในม้วนที่สองเริ่มต้นด้วยเสียงลมแรง ภาพเบลอเห็นเงาคนสองคนยืนเถียงกันกลางดาดฟ้าเรือ เธอไม่เข้าใจศศิไม่ต้องรู้ เสียงก้องภพตะโกนใส่ชายอีกคน เธอใช้เรือฉันขนของผิดกฎหมายนายกำลังพาเราไปตาย ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆ ก็เพราะฉันรู้ว่าศศิจะไม่มีวันสงสัยนาย ภาพสูงเข้าหน้าเขา ศศิอ้าปากค้างทันที ชายคนนั้นคืออนุชิตเพื่อนสนิทของก้องภพ ชายที่เคยช่วยเธอตามหาศพเมื่อ 12 ปีก่อน ในวิดีโออนุชิตคว้ามีดจากโต๊ะเรือ ลิซ่าร้องไห้เสียงดัง ก้องภพพยายามกันลูกออก กล้องหมุนเร็วเสียงกรีดร้องดังสะท้อนในลำโพง แล้วภาพก็หยุดที่รอยเลือดกระเด็นเต็มหน้ากล้อง ศศิยืนไม่ไหวเธอล้มลงกับพื้น มือปิดปากกันเสียงสะอื้น ภาพสุดท้ายในเทปคือใบหน้าอนุชิตยิ้มกว้าง อย่าให้ใครรู้ว่าเรือไม่เคยจม เสียงเคาะประตูดังขึ้นทันทีหลังเทปจบ3 ครั้งช้าๆหนักแน่น เธอหันไปมองประตูบ้านเปิดออกเองช้าๆ ลมทะเลพัดเข้ามาเย็นจัดจนแสบผิว ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้นในเสื้อกันฝนสีเทา น้ำไหลหยดจากหมวกของเขา คุณสิเขาพูดเสียงเรียบ ผมจากกรมเจ้าท่ามาติดตามคดีเรือที่คุณแจ้งไว้ เธอขยับถอยหลัง เสียงของเขาเหมือนคนในเทปไม่มีผิด คุณเคยมาที่นี่แล้ว เธอพูดเสียงสั่น ชายคนนั้นยิ้มบาง ผมเพิ่งมาครั้งแรกครับ เธอหันไปมองเทปที่ยังวางอยู่บนโต๊ะ แต่ในพริบตานั้นเทปทั้งหมดหายไป เหลือเพียงกล่องว่างเปล่าและน้ำทะเลขังอยู่ข้างใน กลิ่นคาวลอยแรงขึ้นจนแทบอาเจียน ชายตรงหน้าก้าวเข้ามาใกล้ แสงไฟฟ้ากระพริบถี่ขึ้น เขาเอื้อมมือเช็ดหยดน้ำบนแก้มเธอ มือเย็นจนเหมือนน้ำแข็ง12 ปีมันนานนะครับศศิ เธอถอยจนหลังชนผนัง คุณเป็นใครกันแน่ เขายิ้มอีกครั้ง ผมอยู่บนเรือลำนั้น เธอใจหายวาบ แต่คุณไม่ควรมีชีวิตอยู่ ไม่มีใครตายจริงหรอกครับในทะเลเขาตอบเบาๆ มีแค่คนที่กลับมาไม่เหมือนเดิม เสียงคลื่นดังขึ้นพร้อมแรงลมพัดกระแทกประตู หลอดไฟดับสนิท ทุกอย่างมืดมิด มีเพียงแสงฟ้าผ่าจากนอกหน้าต่างที่ส่องให้เห็นเงาของชายคนนั้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ศศิวิ่งหนีขึ้นชั้นบน แต่พื้นเปียกและลื่น เธอล้มลงกับพื้น ได้ยินเสียงก้าวเท้าหนักๆไล่ตามมาติดๆ เธอคว้ากล่องโลหะไว้แน่นแล้ว วิ่งเข้าไปในห้องของลูกสาว ปิดประตูล็อกแน่น เสียงฝนสาดใส่หน้าต่างดังเปรี้ยง เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เบาแต่ต่อเนื่อง เปิดเถอะครับศศิผมอยากให้คุณเห็นของบางอย่าง เธอนิ่งเงียบน้ำตาไหลไม่หยุด เสียงหัวเราะเบาๆดังลอดเข้ามา ลูกคุณยังอยู่ที่ทะเล เธออยากกลับบ้าน เธอปิดหูแน่น แต่ในห้วงเสียงฝนเธอได้ยินเสียงเด็กสาวกระซิบอีกครั้ง แม่อย่าเชื่อเขาเขาไม่ใช่พ่อ และในจังหวะที่ฟ้าผ่าลงอีกครั้ง ศศิเห็นเงาของผู้ชายสองคนซ้อนทับกันตรงประตู หนึ่งคืออนุชิต อีกหนึ่งคือก้องภพ ยืนอยู่ข้างกันในความมืดที่เยือกเย็นจนแทบหยุดหายใจ เสียงฝนยังคงกระหน่ำใส่หลังคาบ้านอย่างไม่หยุด ศศิยืนพิงประตูห้องลูกสาวหายใจหอบหนัก เธอได้ยินเสียงฝีเท้าของใครบางคนอยู่หน้าประตู และเสียงชายสองคนพูดซ้อนกันราวกับมาจากคนเดียว ศศิเปิดเธอฉันเอง อย่าทำแบบนี้เขามาหาเธอแล้ว เธอหลับตาแน่นมือจับกล่องโลหะไว้แน่นจนเจ็บ เสียงเคาะเงียบลงเหลือเพียงเสียงคลื่นดังจากไกลๆ เธอเปิดไฟฉายส่องไปที่พื้น น้ำเริ่มซึมเข้ามาทางรอยแตกใต้ประตู น้ำทะเลจริงๆเค็มและเย็นจนแสบเท้า เธอถอยไปชิดผนัง หัวใจเต้นแรงในความเงียบ จนจู่ๆเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นในหัวเธอ เสียงเด็กผู้หญิงพูดชัดเจนแต่ไม่มีที่มา แม่พ่อไม่ได้ตายเขาเลือกเอง ศศิสะดุ้งเธอมองรอบห้องไม่มีใครอยู่ มีเพียงเงาสะท้อนของเธอในกระจกที่เริ่มบิดเบี้ยว ใบหน้าในกระจกไม่ได้ยิ้มแต่จ้องกลับมานิ่งสนิท ลูกอยู่ไหนเธอถามออกไปเบาๆ เสียงตอบกลับมาทันที อยู่กับพ่อใต้ทะเล ไฟฉายในมือดับกระทันหัน ทั้งห้องมืดสนิทเหลือเพียงเสียงคลื่นแรงขึ้นทุกขณะ ประตูห้องค่อยๆเปิดออกเองช้าๆ แสงฟ้าผ่าจากนอกหน้าต่างส่องให้เห็นร่างชายคนหนึ่งยืนอยู่ ก้องภพยืนอยู่ตรงนั้น เสื้อเปียกน้ำทั้งตัวผมแนบศีรษะดวงตาแดงคล้ำ ศศิอย่ากลัวเลย เสียงของเขานุ่มแต่ฟังดูเหมือนคนที่ไม่หายใจมานาน เธอถอยจนหลังชนตู้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นก้องภพนายตายแล้ว เขายิ้มจางๆ ไม่ตายหรอกแค่ไม่ได้กลับขึ้นฝั่งอีก เขาเดินเข้ามาไกล น้ำหยดจากตัวเขาไหลเป็นทางยาวไปทั่วพื้น กลิ่นคาวน้ำทะเลแรงจนแทบหายใจไม่ออก คืนนั้นเราไม่ได้ล่องเรือเล่นอย่างที่เธอคิดเขาพูดเบาๆ เราเจอของบางอย่างในทะเลมันเรียกเรา ศศิส่ายหัวน้ำตาไหลไม่หยุด อย่ามาโกหกฉันเห็นเทปฉันเห็นอนุชิตฆ่านาย ก้องภพหัวเราะเบาๆเสียงเหมือนคนพูดใต้น้ำ ใช่เขาพยายามฆ่าแต่ตอนนั้นมันก็ขึ้นมา เธอขมวดคิ้ว มันคืออะไร เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดช้าๆ บางสิ่งที่อยู่ใต้ทะเลลึกกว่าที่มนุษย์ควรรู้ มันไม่ต้องการฆ่าเรามันต้องการแทนที่เรา เขายกมือขึ้นแตะหน้าอกตัวเอง ผิวของเขาเย็นซีดจนเกือบโปร่งแสง ฉันไม่ใช่คนเดิมแล้วศศิ ฉันพยายามเตือนแต่เธอกลับเรียกมันกลับมาอีกครั้ง เธอสั่นไปทั้งตัว หมายความว่ายังไง เขายิ้ม ตอนที่เธอเปิดเทปมันก็ได้ยินมันรู้ว่าเธออยากเห็นความจริง และมันจะให้เธอเห็นทั้งหมด ทันใดนั้นเสียงคลื่นกระแทกฝั่งดังสนั่น หน้าต่างทั้งบานแตกออก น้ำทะเลพุ่งเข้ามาในห้องอย่างบ้าคลั่ง ศศิร้องลั่นแต่ยังจับกล่องโลหะไว้แน่น เธอเห็นภาพบางอย่างซ้อนอยู่ในสายตา เรือลิซ่าเบลกำลังลอยอยู่กลางพายุ ลิซ่ากับก้องภพยืนอยู่บนดาดฟ้า และใต้เรือมีเงาดำขนาดมหึมาขยับอยู่ช้าๆพ่อมันพูดกับหนูเสียงลิซ่าดังขึ้นในความทรงจำ มันบอกว่ามันจะช่วยให้เรามีชีวิตตลอดไป อย่าเชื่อมันก้องภพตะโกนในวิดีโอ จากนั้นภาพก็เต็มไปด้วยแสงสีฟ้าเรือง ศศิกลับมาสู่ปัจจุบัน ก้องภพอยู่ตรงหน้าในร่างที่เริ่มซีดจนแทบโปร่งแสง ตอนนี้มันอยู่ในฉันและในลูกเรา ลูกเธอไม่ใช่แค่เด็กอีกต่อไปแล้ว เธอร้องไห้จนพูดไม่ออก แต่ในเสียงคลื่นเธอได้ยินเสียงหัวเราะเด็กสาวดังแทรก แม่หนูไม่อยากกลับบ้านอีกหนูอยู่ที่นี่กับพ่อได้แล้ว ก้องภพยื่นมือมาหา มาสิศศิมันไม่เจ็บหรอกแค่หนาวนิดหน่อย เธอส่ายหัวถอยหนีสุดกำลัง แสงฟ้าผ่าฉายให้เห็นใบหน้าเขาอีกครั้ง ผิวเขาเริ่มแตกร้าวเหมือนเปลือกหอย ดวงตากลายเป็นสีดำสนิทไม่มีตาขาว ศศิหยิบกล่องเหล็กขึ้นสูง นี่คือสิ่งที่มันต้องการใช่ไหม เขาหยุดนิ่งมองกล่องในมือเธอ สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว อย่าเปิดมันศศิอย่าเด็ดขาด แต่เธอเปิดฝาทันที ภายในมีลูกแก้วสีฟ้าเรืองแสงเหมือนหยดน้ำทะเล เสียงต่ำลึกดังก้องในหัวทันที เหมือนเสียงหลายร้อยคนพูดพร้อมกัน เรือไม่เคยจม พวกเขาไม่เคยกลับเพราะพวกเขาไม่ต้องการกลับ ก้องภพกรีดร้องน้ำจากตัวเขากระจายเต็มห้อง ร่างของเขาเริ่มละลายเหมือนละลายน้ำศศิหล่นกล่องจากมือลูกแก้วกลิ้งตกพื้นแตกกระจาย แสงฟ้าสีฟ้าพุ่งทะลุเพดานขึ้นฟ้า เสียงคลื่นหายไปในพริบตา เธอล้มลงหมดแรง รอบตัวเงียบสนิทเหลือเพียงกลิ่นเกลือและน้ำค้าง เมื่อเธอลืมตาอีกครั้งน้ำทั้งหมดหายไป บ้านกลับแห้งสนิทเหมือนไม่เคยมีพายุ แต่กล่องโลหะกลับว่างเปล่า บนพื้นมีเพียงจดหมายแผ่นใหม่ ลายมือเดียวกับของก้องภพ ขอโทษที่ปล่อยให้มันเลือกเธอ ตอนนี้ทะเลมีเจ้าของใหม่แล้ว เสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้นกระทันหัน สสิเอื้อมมือสั่นๆไปรับสาย เสียงเด็กสาวพูดแผ่วเบา แม่หนูหนาวจัง เธอหยุดนิ่งน้ำตาเออ ลิซ่าอยู่ที่ไหนลูก อยู่ตรงข้างบ้านแม่เห็นไหม สสิหันไปที่หน้าต่าง กลางความมืดเธอเห็นทะเลสงบไร้คลื่น แต่ใต้ผิวน้ำมีเงาเล็กๆยืนอยู่สองร่าง มือหนึ่งโบกช้าๆอีกมือหนึ่งดึงใครบางคนให้จมหายไป เธอวิ่งออกจากบ้านไปยังชายหาดทันที ลมเย็นจัดพัดแรงจนแทบหายใจไม่ออก ทรายเย็นเหมือนน้ำแข็งใต้ฝ่าเท้า เมื่อเธอมาถึงชายฝั่งน้ำทะเลเงียบสนิท แต่มีเรือไม้เล็กๆลำหนึ่งลอยอยู่ตรงหน้า ชื่อเรือเขียนด้วยอักษรใหม่เป็นสีแดงสด ซาซิเบล เธอยืนตัวแข็งน้ำตาไหลริน บนเรือมีเพียงตุ๊กตาหมีของลิซ่าเปียกน้ำวางอยู่ตรงกลาง จากนั้นเสียงในหัวก็ดังขึ้นอีกครั้ง ขึ้นมาเถอะพวกเรารออยู่ สสิก้าวเท้าเข้าไปในน้ำอย่างช้าๆ คลื่นซัดเข้าหาเธออย่างอ่อนโยนเหมือนมือใครมาสัมผัส เธอเงยหน้ามองฟ้า แสงสีฟ้าเริ่มปรากฏขึ้นเหนือทะเลอีกครั้ง ในขณะเดียวกันที่ท่าเรือระยอง ชาวประมงพบเรือไม้ลำใหม่ลอยอยู่ตอนรุ่งเช้า บนเรือไม่มีใคร มีเพียงรอยมือเปียกสองคู่บนขอบเรือ และสมุดบันทึกเล่มหนึ่งเปิดอยู่ตรงหน้า ข้อความสุดท้ายเขียนไว้ว่า พวกเขากลับมาแล้ว แต่ไม่ใช่ในแบบที่ควรเป็น